อันยองค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่อง JustPaan อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เพื่อนทรายก็พักจากการทำงานพอดี
อ๋อ
<laughs> หยุดปีใหม่
หยุดปีใหม่
วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาทำ reaction นะคะบกพพนะคะ
เอ้ย
บิวกิ้นพีพีนั่นเอง เพราะว่าเพื่อนทรายบอกว่าอยากทำใช่ไหม
ใช่
<laughs> อยากดูนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำตามคำขอเนาะที่มีคน request เข้ามานะคะ ก็คือคลิปสัมภาษณ์ของมายานะคะ ของบิวกิ้นพีพีชื่อคลิปว่าจากบิวกิ้นพีพีสู่เต๋โอเอ๋วการเติบโตของมิตรภาพที่ค่อยๆเดินไปพร้อมกันนะคะ
มิตรภาพ
มาดูกันเลยดีกว่า
อืม
น้องแบบว่า น่ารัก
โอ้ย
ครับ
เปิดคลิปมาก็แบบ
<laughs> เออ
สวย
สวยค่ะลูก <laughs> โอ้ยเฟต้ามากเลย น้ำปาล์มพลาดมากที่ไม่อยู่
จริง
<laughs> น้ำปาล์ม
ด้วยความที่ซีรีส์อ่ะมันเล่ามาจากแบบตัวเราสองคนนะพี่จำจุดเริ่มไปตั้งแต่แบบตอนที่แบบรู้จักกันเข้าวงการหรืออะไรอย่างนี้เลยนะเออ
มันจะทันเหรอสิบนาทียานนานขนาดนั้น
เออ
เล่าแบบย่อๆให้ละกัน
ย่อๆย่อๆแบบว่าไม่มีอะไร
อ่ะ
ย่อ
ไม่มีอะไร
ย่อ
ย่อจ้า
อ่ะจุดแล้วอ่ะตอนเจอกันครั้งแรกสองคนเป็นไงบ้างคะ
เจอกันครั้งแรกใช่ไหมครับเจอกันครั้งแรกเมื่อสามสี่ปีก่อนเนาะ
ประมาณสิบปีประมาณสิบ
ที่ ใช่ที่โรงเรียนโรงเรียนสอนพิเศษครับก็ที่จริงไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ส่วนตัวพีพีไม่เคยเห็นเขาเลยแบบไม่เคยรู้จักแต่ว่าไปเจอกันเพราะว่าพอไปเรียนพิเศษแล้วมันเรียนห้องเดียวกันนะครับแล้วในห้องมันมันมันห้องมันเล็กเนาะมันมีอยู่ไม่กี่คนเอง
ห้องห้องมันเล็กแต่ว่าคนเยอะอะคือเหมือนเหมือนสมมุติว่าห้องห้องประมาณเนี้ยอัดกันประมาณแบบสามสิบสี่สิบคนอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่าเก้าอี้แต่ละตัวมันจะแบบแน่นๆมากอะไรเงี้ยครับใช่
เขาเข้ามาทักพี่ก่อน
ไม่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 พูดอย่างนี้ไม่ถูกฮะ
เขาเข้ามาทักพี่ก่อนใช่เขาเข้ามาทักพี่ก่อนจริงๆคือพี่เรียนเสร็จปุ๊บพี่นั่งอยู่หน้าห้องแล้วเขาก็เดินมาเขาก็มาจับไหล่แล้วก็ถามว่า
อืม
ครับผมไม่ได้จับลายผมเดินไปทักเฉยๆเขาเขาอะวางแผนให้ผมล่อให้ผมเข้าไปทักเขา
จับไหล่
เอ้
เอ้
เหมือนกับว่า
ย
ย
เราอะเหมือนกับว่ารู้ว่าเราจะต้องมีเวิร์กช็อปด้วยกันนะเหมือนกับ ตอนนั้นนะผมอยู่ที่นี่แล้วแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็รู้ว่าเหมือนว่าต้องมีเวิร์กช็อปด้วยกันผมก็เลยรู้สึกว่าเออเราแบบสร้างมิตรดีกว่าสร้างศัตรูนะแล้วก็เลยแบบเดินไปทักดีกว่าอะไรเงี้ยเออทำแบบเอ้ยเดี๋ยวจะแบบไปเวิร์กช็อปวันนี้วันนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ย
ก็ก็คือมาทักก่อนไง
แต่ว่าเขาอ่ะจะพยายามเดินแบบเดินมาฉลับหน้าฉลับซ้ายฉลับขวาแล้วก็
เอ้ยมันแบบ
เออ
มันคุ้นๆแล้วแบบเนี้ย
จะไปเดินอะไรวนรอบตรง
ให้ให้เหมือนกับว่าทำเป็นแบบคือรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวผมจะมาทักอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นแบบ
ใช่ปะ
ทำให้แบบผ่านตาบ่อยๆอะไรเงี้ย
ไม่ปฏิเสธ
วิ่งเร็ว
เขารู้อยู่แก่ใจเขารู้อยู่แก่ใจ
อืม
อืม แล้วก็อืมแค่นี้
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตีซีผมเลย เขาก็เฮ้ยเป็นไงเรียนที่ไหนกินข้าวเปล่ากลับไงเนี่ย ตีซีผมเลย คือจริงๆอยากรู้จักผมมานานแล้วไงแต่ว่าทำเป็นแอคอาร์ต
ไม่เคยรู้จักเลยไม่เคยรู้จักเลย
ผมผมไม่เล่นตัวผมเป็นคนปกติอยู่แล้วถามมาก็ตอบชวนก็ถ้าว่างก็ไปถ้าไม่ว่างก็ไม่ไปผม
เออ
อ่ะแล้วเขามาชวนแล้วทำไมต้องไปแล้วเขามาชวนแล้วทำไมต้องไป
ฮะอ้าว ก็เป็นคนมีมารยาทไง
อ่า
จะปฏิเสธไปหมดมันก็จะหาว่าใจร้ายใจดำเกินไปเราก็ต้องคอยตามไปบ้างบางทีก็เออเออเห็นอยากรู้จักเรา
อยากไปด้วยอยากไปด้วย
เรา ไอ้นี่อยากรู้จักเราจังวะเอาไปก็ได้เหรอ ชวนชวน ชวน
ก็อย่างนั้นฮะนั่นคือจุดเริ่มต้นแล้วก็หลังจากนั้นก็มีพอเราสนิทกันแล้วก็มีร่วมงานด้วยกันรักฉุดใจแล้วก็มาเรื่องนี้ครับ
โอ้โหข้ามข้ามแกปเยียมาไกลเลย
ข้าม
สิบนาทีไง
ข้ามมาไกลมาก
ดี
ใช่ใช่
ฮะ
ข้ามมาไกลมาก
คลิก
จริงๆผมว่ามันพอพอเราพอเรารู้จักกันแล้วเหมือนพอพอได้เริ่มคุยกันอะไรเงี้ยมันเหมือนว่าเรามี
เริ่มคุย
เอ่ออะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกับว่ามี interest ที่คล้ายๆกันมีมีความชอบมีเอ่อไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆที่ผมรู้สึกว่ามันไปด้วยกันได้แล้วก็มันก็มีหลายๆหลายๆส่วนที่เหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่าเรา อ่าผ่านอะไรมาคล้ายๆกันมันเลยทำให้รู้สึกว่าเราเราคุยกันแล้วเราเราคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับเหมือนกับว่าด้วย หลายๆอย่างเนาะไม่รู้สิคือ แล้วก็ด้วยความที่ตอนนั้นเหมือนกับว่ามันเป็นมันเป็นช่วงเวลาด้วยเหมือนกับว่าจริงๆเขาอ่ะจะเป็น เวลาที่เขากำลังรอเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยซึ่งคือจริงๆอะผมอะ เรียนเร็วหมายความว่าเรียนพิเศษเร็วอะจริงๆตอนนั้นผมอยู่ประมาณมห้ามสี่มห้าอะไรเงี้ยมสี่ แต่ว่าจริงๆอะคนส่วนใหญ่เขาจะเรียนกันตอนมห้ามหกอย่างเงี้ยผมก็เลยเหมือนกับว่าสอบ ก่อนแล้วก็มันสามารถเก็บคะแนนได้สองปีอะผมก็เลยเหมือนกับว่าได้คะแนนเก็บไว้ก่อนผมก็เลยว่างมหกก็คือว่างแบบ ลอยลำมา แล้วเขาก็แบบเหมือนกับว่าเป็นแกปที่เขากำลังรอว่างพอดีแล้วเหมือนเพื่อนๆผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยเลยก็เลยเหมือนกับว่าพอเราจะต้องมาเจอกันอยู่แล้วเราก็เลยเอ้
อธิบายยาวเนาะ
อ
ยไปกินข้าวกันก่อนไหมืเสร็จแล้วไปกินข้าวกันต่อหรือว่าแบบเลยมีโอกาสได้แบบคุยกันสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ม
อืม <laughs>
รู้สึกว่าอยากสนิทด้วย
เยอะเยอะฮะเยอะ
เยอะ
เอ้
เยอะ
ย
ก็เยอะอะเขาเป็นคนเยอะไงเออเพราะว่าเขาเป็นคนเยอะๆไง
นี่ผมบอกว่าเราเป็นคนคล้ายกันนะ
ก็อย่างอย่างที่เขาบอกแหละครับว่าที่จริงพอเราเราเรามีความสนใจหลายๆอย่างเหมือนกันเราชอบกินอะไรเหมือนกันอะไรเงี้ยครับอืมก็เลยเลยเลยคลิกกับเขาง่าย ครับผม
แล้วสองคนอะทำไมถึงแบบอยากมาทำงานด้วยกันวงการบันเทิง
อ่าจริงๆของผมมันเป็นจริงๆเราจุดเริ่มต้นของผมมันคือเรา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 ดูซีรีส์นะก็คือฮอร์โมนนะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่เคยดูซีรีส์แล้วเรื่องไหนแล้วมัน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  พูดว่าไงอ่ะมันมันติดอยู่ในใจเราขนาดนี้มันมันทำให้เรารู้สึกว่า ถ้านับตอนนั้นอ่ะมันก็ถือว่าเป็น phenomenon นะหมายความว่าการที่เหมือนกับว่า ประสบความสำเร็จในระดับนั้นแล้วเหมือนกับว่าเราเราดูแล้วเราเราเห็นถึงความตั้งใจเราเห็นถึง อ่าสิ่งที่เหมือนกับว่าทั้งตัว
ดูพีพีมองดิ
ผู้กำกับหรือว่าแบบพี่ๆนักแสดงอะไรเงี้ยพยายามจะถ่ายทอดมาความแบบตั้งใจอะไรเงี้ยมันมันเหมือนกับว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เราอยากลองทำเลยอ่ะเพราะว่าเราเราไม่เคยเห็นงานแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะเริ่มจากตรงนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็โชคดีได้มาแบบไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาอยู่ที่นี่อะไรเงี้ย
ของพี่ที่จริง เริ่มเริ่มเข้ามาที่นี่ เหมือนตอนนั้นเราไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลด้วยแล้วก็ คือเราเราก่อนหน้านี้เราอ้วนไงครับแล้วพอเราไปอยู่ที่นู่นน้ำหนักเราลงมาสิบห้าโลได้ ใช่ที่จริงเริ่มจากเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีความมั่นใจแต่พอรู้สึกว่า พอกลับมาแล้วพอเราเริ่มเล่นโซเชียลเหมือนพี่ๆเขาก็เห็นอะไรเงี้ยครับเขาก็ชวนมา แล้วก็รู้สึกว่า หรือว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะเปิดโอกาสให้เราได้พัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็ได้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองด้วย อย่างนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าก็ตัดสินใจเข้ามาอยู่ที่นาดาว
ทบทวนสไตล์การแสดงที่รักสุดใจ
อ่าถ้าถ้าเป็น
อืม
บิวกิ้นนี่เยอะนะ
ถ้าเป็นโปรเจกต์จริงๆอ่ะของผมอ่ะ
เออ
หืม
บิวกิ้นนี่แสดงเยอะนะ
ของของที่นี่ก็เป็นตั้งแต่แต่ว่าหมายความว่ามันก็จะมีรับ
จริงบิวกิ้นอะเยอะเอ็มวีด้วยหรือแบบ
ใช่
เป็นไงอ่ะมีไป
รับ
เป็นรับเชิญ
รับเชิญนู่นบ้างนี่บ้างมีไปเล่นแบบ
เชิญ
มิวสิกวิดีโอบ้างมีไปเล่นอะไรสั้นๆโปรเจกต์เล็กๆบ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า
เป็นชิ้นเป็นอัน
เข้าระบบการทำงานของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับว่าการเวิร์กช็อปหรือว่าการโปรโมทที่เป็นงานสำหรับผมคือแบบจริงจังเป็นเป็นเป็นนักแสดงหลักก็คือ รักสุดใจครับ
การมาเข้าตลาดนี่คือใหม่เขาชวนกันมาไหมหรือว่าต่างคนต่างมา
ไม่ไม่ไม่
อืมไม่ผมไม่ได้รู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่นาดาวอะ
ผมไม่รู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่ในดาว
อืม
ผมมาก่อน
เนอะมีความขิงไง
มาก่อนเขามาก่อน
ผมมาก่อนประมาณพักหนึ่งครับประมาณไม่กี่เดือนแป๊บเดียวอะไร
เกือบเกือบครึ่งปีอะไรประมาณนั้นฮะ
แล้วก็
จำรายละเอียดได
มาเจอกันก็ทักทายกันครับ
้
อืมเขาก็เลยมาทักไง
เอ
ไม่ได้อยากให้ผมไปทักไง
ชอบ
คือ คือพูดยังไงอ่ะคือผมมาเข้ามาก่อนใช่ไหมแล้วเหมือนกับว่าผมมันไม่รู้ว่าเขาเข้ามาตอนไหนแล้วก็เหมือนกับว่าผมผมจะต้องไปเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเนี่ยแล้วผมก็เห็นว่าเอ๊ะ ทำไมมันถึงมีแบบไอ้คนนี้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออไปทักทายก่อนดีกว่าจะได้แบบไม่ ไม่อึดอัดเนาะหาเพื่อนอะไรอย่างงี้ แต่จริงๆเขานั่นแหละเป็นคนอยากให้ผมก็ไปทักจะบอกให้
ให้เพื่อนมาหรือเปล่า
กูไม่เคยคุยกับมึง
<laughs>
แล้วพี่ตอนนั้นที่บอกว่าเป็นเด็กอ้วน จนตอนนั้นเด็กอ้วนแล้วแบบว่ามันต้องลดหรืออะไรไงไหมตอนที่พี่เขาแบบชวนอะไรเงี้ยหรือว่าตอนนั้นผอมแหละ
คือกลับมาก็คือผมไปลดที่นู่นนะอเมริกา
อ๋อ
ใช่กลับมาก็น้ำหนักลงมาพอดี
อืม
ผอมมาที่
ลดได้ไงวะอยู่อเมริกาแล้วลด
อ้วน
ฮะอะไรนะฮะ
อะ
เนาะ
ใช่แต่ผมลดที่นี่ผมลดที่นี่
ทั้งที่อาหารคือแบบจังฟู้ด
ผมลดที่นี่
จริงจังฟู้ดมากอะ
สุด
อ่ะหลังจากแบบจนมาถึงตอนเนี้ยรู้สึกว่าเห็นการเติบโตของกันและกันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆสำหรับผมอะครับผมรู้สึกว่าเราเหมือนกับว่า ก้าวข้ามผ่าน ช่วงระยะเวลาของชีวิตระยะเวลาหนึ่งที่เป็นเวลาที่สำคัญเหมือนกันครับจริงๆเราเหมือนเราโตมาด้วยกันเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเอ่อในเรื่องของการทำงานด้วยหรือว่าเรื่องของชีวิตจริงอะไรเงี้ยเราเราก็จริงๆแล้วมีการคุยแล้วก็มีการปรึกษากันตลอดไม่ว่าจริงๆมันมีหลายๆอย่างที่เหมือนว่าเราเราเราโตมาด้วยกันแล้วเราผ่านแบบ
อืม
จุดเขาเรียกว่า จุดสำคัญสำคัญของชีวิตมาด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเราเห็นกันตั้งแต่เป็นแบบ ตัด skinhead อะ
อืม
เห็นตัด skinhead เดินแง่ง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 นะจนตอนนี้
อืมแล้วก็อยากคุยด้วย
จนตอนนี้ก็เป็นพี่เป็นคนอะไรเงี้ยเหมือนว่าเราก็เราเราก็ต่างคนเหมือน
เอ้ ย มัน ย้ำจริงๆอ่ะ
โตนี่แหละเขาก็เห็นผมจนแบบโตมา
ใช่
ข้ามมาสู่วัยอีกวัยหนึ่งผมก็เห็นเขาโตขึ้นมาข้ามมาอีกวัยหนึ่งจริงเราเราช่วยกันแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน
ย้อมผมหลากหลายสีผม <laughs>
ผมว่า ถ้าโตขึ้นเนี่ย ที่ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ มีความมาชัวร์มากขึ้นอ่ะหมายความว่าในเรื่องของการตัดสินใจหรือว่าในการทำอะไร ในเรื่องของการจัดการชีวิตหรือว่าเรื่องของความรับผิดชอบอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วเขาเหมือนกับว่าเห็นความสำคัญของในแต่ละอย่างของชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยเยอะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะ
อืม
ตั้งแต่สมัยก่อนที่ไม่ทำอะไรเดินมาวนๆจะให้เราทักอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ถือว่า
อื
ไม่จบเรื่องนี้
โตขึ้นเยอะโตขึ้นเยอะฮะ
เออ
ไม่ยอมกันแหละ
เขาก็ก็เหมือนกันนะครับก็คือที่จริงเราโตมาด้วยกันถ้าถ้าพี่พูดพี่รู้สึกว่าพี่ภูมิใจมากกว่าที่ ที่ได้มาทำอะไรหลายๆอย่างกับเขาแล้วก็ได้ได้ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน ที่ที่ได้ที่ได้โตมาด้วยกันแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของนาดาวครับ อืม
มีเรื่องไหนที่แบบกิ้นเปลี่ยนไปในทางที่แบบเออเราอะไรยังไงอะพี่อะแล้วเขา
เรื่องที่เขาโตขึ้นนะครับ ก็ที่จริงหลายๆเรื่องอะครับ คือหลักๆก็คือที่จริงเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน อะไรอย่างนี้อืม ช่วงหลังๆเขาก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ผมใจเย็นเหมือนแบบน้ำตก
น้ำน้ำตกนี่คือแบบ
อะไรประมาณเนี้ย อืมอืมขี้เกียจตอบแล้วไง
อืม <laughs>
อ่ะด้วยความที่เราอาโตมาด้วยกันเราเคยคุยกันไหมว่าแบบเราอยากไปถึงแบบจุดฝันด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไปด้วยกันนะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงพี่ว่าเราสองคนก็ไม่ได้มีความฝันที่ที่เหมือนเหมือนกันด้วยแต่ว่าคือคือถ้าถ้าในมุมมองพี่พี่รู้สึกว่าแค่ได้เป็นหนึ่งหนึ่งคนที่ได้พุชเขาไปในความฝันตรงนั้นพี่ก็โอเคแล้วครับ
โห
จริงๆผมผมรู้สึกว่าเราเราไม่ได้เราไม่ได้ตั้งเป้าหมายมากกว่าว่าเราจะไปถึงตรงไหนด้วยกันนะแต่เราเหมือนกับว่าเราเรามองเห็นว่าในในอนาคตอีกเท่าไหร่เท่าไหร่เราเราเห็นเราช่วยกันสนับสนุนกันแล้วก็เหมือนกับว่าคอยอยู่ข้างช่วยกันอย่างนี้มากกว่าเลยคือคือเราไม่ได้มองว่าอีกกี่ปีเราจะต้องได้ออสการ์เราจะต้องเราจะต้องไปถึงแบบฮอลลีวูดอะไรเงี้ยแต่ว่าเรามองเหมือนกับว่าในทุกๆด้านนะครับเหมือนกับว่าอะไรที่เราช่วยได้เราก็จะคอยช่วยเหลือกันแล้วก็เหมือนกับว่าคอยสนับสนุนแล้วเราเห็นเราเดินไปในทางที่ถูกต้องมากกว่าเดินช้าเดินเร็วเนาะแต่ว่าเราเราไม่ไม่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายขนาดนั้นเลย
โห ชอบในความสัมพันธ์สุด
ครับ
อย่างตอนนี้คิดว่ายังเราเดินช้าหรือเดินเร็ว
ก็ก็แล้วแต่ถ้ารีบก็เดินเร็วอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้รีบมากก็เดินเรื่อยๆครับแต่ว่าผมไม่ไม่ค่อยเดินช้าแล้ว
อืม
ช้าๆแต่มั่นคงเนี่ย
ๆเอ้
อ้าย
ช้าๆแต่มั่นคง
ยยังไง
แฟนๆอ่ะชอบคู่เรามากคิดว่าเคมีอะไรที่ทำให้แฟนๆชอบ
ก็จริงๆผมว่าเพราะเราสนิทกันด้วยมั้งหมายความว่าจริงๆแล้วเราเราสนิทกันจริงๆนอกภายนอกการทำงานด้วยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องชีวิตหรือว่าเรื่องเรื่องมีอะไรปัญหาอะไรเงี้ยมีอะไรผมก็ก็จะถามคอยบอกเขามีอะไรเขาก็จะบอกผมอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเรา
แชร์
เราคอยช่วยกันอะอยู่ตลอดอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าคนสามารถสัมผัสได้ถึงสิ่งนี้มากกว่าว่าเราเราสนิทกันจริงๆอ่ะเราเรา แล้วเราก็เป็นห่วงกันจริงๆนะจริงๆแบบจริงๆแล้วอะไรเงี้ย
ถ้าเทียบระหว่างบิวกิ้นพีพีกับเต๋โตเต๋กับโอเอ๋วมันต่างหรือมันเหมือนกันตรงไหนบ้าง
ก็จริงๆมันก็ต่างตรงที่เราสองคนอยู่ที่กรุงเทพอะส่วนเต๋โอเอ๋วอยู่ที่ภูเก็ตส่วนเหมือนเนี่ยจริงๆเราสองคนน่ะหน้าตาเหมือนเต๋กับโอเอ๋วเป๊ะเลยหน้าตาเหมือนเป๊ะ
กวน
อาจจะมีทรงผมที่ไม่เหมือนบ้างนะแต่ว่าแบบแบบเบ้าหน้านี่คือใช่เลย
อืม
เหมือนกันเป๊ะเลยกับเต๋โอเอ๋วรับประกันนะ
คาดหวังอะไรกับคำตอบนะ
ถ้าไม่เหมือนนี่
จริง
ไม่ไม่อยากบอกเพราะว่าไม่อยาก spoil เออที่ไม่อยากบอกเพราะไม่อยาก
ไปปิด channel มายาได้เลย ฮะ
spoil อยากให้ทุกคนไปดูมากกว่า
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
ต้องคิดวิธีต้องคอยดูยังไงปะ
หืม
ต้องคอยตบเข้ามาอย่างไงปะ
ก็มี
ก็ตบอย่างเงี้ยจะได้จะได้หรือไม่งั้นก็ไม่ทันเวลา
มีบ้างก็มีบ้าง <laughs> ก็มีบ้างครับผม
พี่อยากรู้ว่าแบบ
รักอะ
เวลาอยู่ด้วยกันมันมีความสนุกยังไงอะหมายถึงว่าเรารู้สึกดียังไงที่แบบเออคนเนี้ยแหละที่อยู่ข้างๆเรา
มีความสนุกยังไงจริงๆมันมันมันก็สนุกไปไปตามเรื่องราวชีวิตอะครับจริงๆมันผมว่าจริงๆความสนุกและความสุขมันก็มันก็มีอยู่ในทุกๆทุกๆช่วงของชีวิตอยู่แล้วนะทุกๆอย่างมันก็มีทั้งทุกๆอย่างที่ทำอะมันก็มีทั้งสิ่งที่ดีแล้วมันก็ไม่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยจริงๆผมว่ามันเป็นมันเป็นมวลรวมมากกว่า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 มันมันดีแล้วมันก็มันมันเหมือนกับว่ามันมันสนุกในตัวของมันเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
โอเค
ความสนุกแล้วฮะพี่ว่าอยู่ด้วยกันมันก็ happy อยู่แล้วครับพี่ว่าอยู่ด้วยกันมันก็ happy อยู่แล้วครับมันมันมันไม่จำเป็นว่าต้องมีเรื่องราวอะไรหรือว่า
ว้าย ว่าแต่แล้ว
อะไรเยอะแยะเลยแค่
จริงๆมาวันนี้ผมก็สนุกนะสัมภาษณ์ผมก็สนุกเนี่ย
อืม ไปแต่งหน้าเมื่อกี้ก็ก็
สนุกกระจาย
ก็มีความสุขก็ happy แล้วก็คือ
วันนี้ผมเจอพี่ๆผมก็มีความสุขผมก็สนุกนะ
ผมว่าทุกอย่างมันมันแบบ
สนุกนะฮะ เราเล่นเราเล่น
enjoy
ใช่ใช่ครับ
แต่ละคนอะเป็นยังไงบ้าง
ให้ไปกินพูดดีกว่า
ก็จริงๆอย่างที่บอกเราสองคนก็ มันเหมือนกับว่าอย่างที่บอกเราค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นนะอันนี้มันก็เหมือนเป็นการโตขึ้นของเราอีกอีกก้าวหนึ่งเหมือนกันว่าการที่เราอ่า ได้เลื่อนขั้นจากนักแสดงสมทบมาเป็นนักแสดงนำเนาะอย่างที่บอกคือผมรู้สึกว่าในเรื่องของความรับผิดชอบความท้าทายความกดดันอะไรเงี้ยมันเหมือนสำหรับผมมันคือคูณสิบอะครับมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่ ต้องทำจริงๆแล้วก็สิ่งที่ต้องทำในความรู้สึกอะมันเหมือนกับว่า มันคือการโตขึ้นไปอีกก้าวจริงๆเราเราเหมือนกับว่าเราเราสองคนก็ตั้งใจแล้วก็อยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดด้วยความที่ อ่ามันเป็น
แล้วมันก็ออกมาดีค่ะ
ซีรีส์ที่เรา
ใช่
เล่น ด้วยกันเป็นนักแสดงนำเรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนก็ จริงมวลบรรยากาศของของการทำงานมันมันเต็มไปด้วยความตั้งใจแล้วเหมือนว่าเราสัมผัสได้ว่าทุกคนอยากทำมันออกมาให้ดีจริงๆเลย
ยากที่สุดของเรื่องเนี้ยคืออะไรแต่ละคนมีฉากที่แบบยากไหม
อืม ก็
เยอะเยอะเลยครับ
ก็ผมว่าทุกๆฉากมันก็ยากแหละครับพอพอมันเป็นการมาเป็นนักแสดงหลักใช่ไหมครับ คือ อาจจะมีซีนดราม่าซึ่งซีนดราม่าเราก็ต้องแตกมาอีกว่ามันคือระดับไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าคือทุกอย่างมันเป็นเลเวลหมดเลยครับแล้วมันบางซีนมันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแบบเนี้ยครับ
อืม
ก็ ก็มันอยู่ด้วยเรื่องของที่เราต้องทำการบ้านให้มันมากขึ้นด้วยแล้วก็ความรับผิดชอบที่มันมากขึ้นในการแบบทำการบ้านกับบทอ่านบทอย่างเงี้ยครับ อืม อืม
อืม
ก็จริงๆมันผมว่าทุกอย่างแหละยากหมายความว่าการที่เหมือนกับว่าสมมติเรามากองอย่างเมื่อก่อนนะเรามาบางวันอาจจะเล่นแค่ ซีนสองซีนหรือว่ามามีซีนเว้นมีแกปว่างอะไรเงี้ยแต่เหมือนกับว่าการมาถ่ายเรื่องเนี้ย คิวส่วนใหญ่อะไรเงี้ยอย่างผมโดนเงี้ยผมโดนตั้งแต่ซีนแรกจนถึงซีนสุดท้ายอะไรเงี้ยหกโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเราไม่มีเวลาพักเลยเราจะทำมันออกมา สมมติบางซีนเรารู้สึกว่าเราเตรียมตัวมา อ่ายังไม่ถึงอะไรเงี้ยแล้วเราเรายังไม่มีเวลาได้ fail เลยหรือว่าเราเราทำซีนนี้ออกมาแล้วเราเรากำลังภูมิใจกับมันเรายังไม่มีเวลาได้ได้เหมือนกับว่า อยู่กับความรู้สึกนั้นเลยเราต้องไปต่อเราต้องไปต่อเพื่อที่เหมือนกับว่า ด้วยเวลาด้วยด้วยความรับผิดชอบด้วยอะไรเงี้ยครับหรือว่า ผมรู้สึกมันมัน มันมันยิ่งใหญ่มากนะหมายความว่าการการที่เรา ทำอะไรแล้วมันออกมาเป็นอย่างที่เราคิดหรือว่าทำอะไรแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดมัน impact ต่อเรามากกว่า การที่เราเป็นนักแสดงสมทบอย่างเงี้ยครับ
ความภูมิใจที่ได้แบบหลังจากที่ได้ดูแล้วอ่ะ ได้ดูภาพรวมหรืออะไรต่างๆเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำออกมามันเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังไม่ได้ดูเลยครับผมจริงๆแล้วใช่
อืมเอาวัดวัดจากว่าอ่าที่เราทำมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเรารู้สึกกับตัวเองยังไง
ก็
เราผ่านมาได้จนปิดกล้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ที่จริงก็ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วยแล้วก็ ภูมิใจในทุกๆคนที่ที่ได้มาทำตรงนี้ด้วยกันที่ได้ ที่ได้ถ่ายซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกันเพราะพี่รู้สึกว่าคือทุกๆคนในกองไม่ ไม่ใช่อยากทำงานทำหน้าที่ของตัวเองครับแต่เหมือนทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อให้เรื่องนี้ออกมาดีที่สุด คือทุกคนไม่ได้แค่ ทำไปตามหน้าที่อะครับอืม ก็เลยรู้สึกว่า อยากอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆครับผม
ครับก็จริงๆอย่างอย่างที่บอกคือหมายความว่าใน part ของ อ่าถ้าพูดใน part ของการทำงานนะมันอ่ะมันก็อาจจะมี มันจะ ดีหรือไม่ดีถูกใจไม่ถูกใจมันก็เป็นเรื่องของบุคคลนะแต่ว่าถ้าสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าเรื่องของความตั้งใจแล้วก็ ทุกๆอย่างที่เราสองคนและทีมงานทุกคนใส่ไปให้สำหรับผมอะผมให้เกินร้อยอะคือเหมือนกับว่า เราไม่เสียใจอะ ต่อให้ผ่านไปแล้วมันจะเป็นยังไงเรารู้สึกว่าเราเต็มที่กับมันแล้วเราเรา เราใส่ทุกอย่างของพวกเราลงไปในซีรีส์เรื่องนี้แล้วอะไรเงี้ยครับเลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนดูมากจริง
โอเคครับฝากสุดท้าย
ก็ฝากซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ ทุกวันพฤหัสสองทุ่มบนไลน์ทีวีเท่านั้นครับ
ครับผมก็อยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับผมคิดผมคิดว่าจริงๆอาจจะทุกคนเนี่ยอ่ะ อ่ะน่าจะได้อะไรบางอย่างจากซีรีส์เรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนะในเรื่องของอ่าไม่ว่าจะเป็นความสนุกนะหรือว่าในเรื่องของการเรียนรู้อะไรต่างๆนะอยากอยากให้ทุกคนมา
ได้น้ำตาเลย ไม่ได้เสียน้ำตาค่ะ
ลองดูซีรีส์เรื่องนี้มันเป็น ซีรีส์ที่ผมรู้ทุกคนตั้งใจกันมาเริ่มพูดบ่นแล้วงนมือไปหมดเลย
<laughs>
ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
พูดยังเหมือนกัน
อืม <laughs>
น่ารักอ่ะ
ใช่ นี่ที่หนาดาวนะ โอ้ย ช็อตเมื่อกี้
เออ
เฮ้ย เป็นน้องมาก เออ ชอบเขา
อืม สวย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 มาก
สวยมาก
บิวกิ้นก็คือแบบ หล่อไม่ไหว
หล่อ จบแล้ว
อืม
<laughs> จบไปแล้วนะคะสำหรับ reaction นะคะ บิวกิ้น พีพี นะคะ กับสัมภาษณ์ Exclusive นะคะ กับมายานั่นเองนะครับ
ใช่แหละ ดีอ่ะ
<laughs> ดีมาก เหมือนแบบว่า ได้มานั่งฟังแบบว่าเรื่องราวแบบว่าของพวกเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ ใช่แล้วก็แบบ
ตั้งแต่แบบ
เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน บางแบบไอช่วงที่แบบเรียนพิเศษอะไรเงี้ยก็เข้ามาอยู่ในหนังแล้วแบบ
เออ เออ
โอ้มันเหมือนเนาะ
based on true story หรือเปล่า
เออมันเหมือนเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ความสัมเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมาก
คือดี จริงคือ support กันอะ
ใช่ไหมแบบเขาเออเขาเขาอยู่ด้วยกันมานานจริงๆอ่ะ
จริง
ใช่ไหมดีมากนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก support นะคะ บิวกิ้น พีพี ด้วยเนาะแล้วก็แบบว่าตอนนี้ก็รอ นะคะ ไปรักฉันด้วยใจเธอนะคะ part สองนั่นเอง
ใช่แหละ
ก็ปีหน้าก็จะได้ดูกันแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มถ่ายแล้วหรือเปล่า
จริง
ยังไงก็ มารอชมกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะ อยากให้เราทำคลิปไหนเกี่ยวกับ บิวกิ้น พีพี อีกก็ สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะ แล้วก็ เรื่องสุดท้าย <laughs> ก็จะพูดถึง
อื ม
documentary นะคะ ของเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนั่นเอง
อืม
ซึ่งตอนนี้เราก็ทำไปได้น่าจะประมาณ สามหรือสี่ อี พี <laughs> ประมาณนั้นใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มันติดปัญหาอย่างหนึ่งนะคะ ตอนที่เวลาลงคลิปเนี่ย เราจะต้องแบบ รอประมาณแบบวันถึงสองวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่แบบจะรอให้ทางนาดาวปลดแบนเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ก็เลยยังกำลังดูอยู่ว่า <laughs> อาจจะต้องพับโปรเจกต์นี้ไปหรือเปล่า หรือว่าถ้าทุกคนยังอยากให้พวกเราทำอยู่นะคะ ก็คอมเมนต์มานะคะ ว่าอยากให้ทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ทำกันต่อไปนะคะจะได้
ใช่แล้ว
มีกำลังใจในการทำและการรอนะคะ
อืม
เพราะว่าเป็นคลิปที่ต้องรอแบบว่าการลง หลายวันอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบตอนนี้ก็เลยยังแบบยังไม่ได้ถ่ายตอนต่อไปออกมาอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ <laughs> วันนี้ก็มีอะไรพูดไหม <laughs> ไม่มีแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่อง JustPaan นะคะ
ต้อง
ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย